โอ้ย เพื่อย่างมาหอนกันเหย้าเลย เบิ่งเหือสบายดีเด้อพี่น้อง เพื่อเพื่อแต่เพื่อแต่เพื่อหรืออย่างแล้วมาหอดปลายหน้า อืม สวัสดีพี่น้อง เสื้อหยาพอกระช่อง น้าซ้ายได้น้าซ้ายเกาะ อืมหมากใหญ่มันสมมาหรอย อืม
ไก่บ้งอะไร
บ่ใคร ได้น้าซ้ายก็เห็ดพอนะ
พูดอยู่หัวบุงนั่น
เอา เอามาก่อไปบ้านทางนี้
ขึ้นเอานี้นี้บอก
ว่าเอาแล้ว
แยกดอก
ไหน มา
มันขึ้นนี่นะ
มาเจ๊หน่อยเอา
เบิ่งขักแล้ว
เอาเยอะไหม เอาเจ๊
อืมเคยมีเห็ดเพาะนะหันนะ เห็ดเพาะเอาอยู่หัวบุ่งบ่ เด็ดลี่เหรอ
นั่งนะแม่ร้อยหนังหน้าหอนดิ มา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  มานั่งโฮม
เมื่ออื่นจังเมื่อโคกนะ เมื่ออื่นจังเมื่อกินข้าวเช้าแล้วจังเมื่อ ขี่รถเมื่อขึ้นทำผะบนทับไปยังตะแตนผมพี่น้อง
อืมข้าวมันมือนะฮะมาตอนแรกมัน
ฮะตอนแรกบ่ เออเออเออพังเบิ่งเข้ามา
ฮะน่ะมึงตัดเอาน่ะมะถึกไว้โลดนี่มันจังช่องห้าวช่องห้าวมันจังไกลนี่ ห้าวเดียวก็ยังมันบอกกายงัว
แซ่บบ่ล่ะ
นั่นเลยเนาะ
อันนี้ปลาลุง
สบายดีปานใดก่อนมันบ่สบายมัน
ป้าป้าไปเบิ่งหัวบุ่งป่ะ <coughs> มึงเบิ่งขางก็ไข่มองมึงเอานี่
ยังอยู่ช่วงที่ยังเด็กน้อย มันยังลงมาหน้าอยู่บ่
เสียดำ
สบายดี
เสียดำมาแต่เวียง
ได้ยินข่าวเสียดำมาแต่เวียงเห็นคนเห็นหน้าเห็นตา
<laughs> นี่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 ร้อยมาเอา เคลียร์ไปแตกปอกขึ้นมานี่พี่น้อง ไม่พอนางพี่น้อง
ไหน เดี๋ยว
เออ
นี่เหรอ
เอาไหนไม่ละ
เอาเองเดียว
อืมเอาเอง
เอา
เคลียร์เบิ่งร้อย มันอยู่พื้นดินผู้
ไม่เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลย
เบิ่งพี่น้องเคลียร์กันเด้อ
บ่แม่น
อืม
บ่แม่นโอ้
เอาแม่
บ่แม่ เอามาดูเสียแม่สิเขี่ยมาดู
เขาเขี่ยมันอยู่พื้นดินพุ่น
เยอะ
นี่นะนี่ฮะกับอันนี้นะยังไงเนาะอันนี้นะ
ออกมาพี่ลุงยิ้มออกมาละพี่พี่
มามี
พี่ลุงยิ้มมาละพี่
ไอ้จน
อยู่เทียงก็ไผ
อยู่เดียว อีพอเขาเงียบดำ
นี่ฮะบักดำ
ไม่ใช่ประกันน่ะ
เออน้ำมาดูบักดำ
เอายามาหรอเปล่าเขาเอายามา
ไผมาทางใดเอ้ยไผมาหูดบ่ บ่ได้ว่านอีบ่ทางใต้น่ะ
เยี่ยมตัวเยี่ยม เยี่ยม
ยิ้มเอ้ยชูให้แน่มากว่านะยิ้ม
เยี่ยมตัว เยี่ยมตัว เยี่ยมตัว
นี่มาจากขุแม่นี่
เห็นหน่วยเดียวเฮ็ดก็ได้
กินข้าวเช้ากันยังเฮ้ย
แหม
แม่แม่งวดปลาเฮ็ดติมื้อนี่ ว่านี่มันได้
หาอยู่
ฮะ
หาอยู่ได้ตัวบริลาน
ได้เฮ็ดปวก
ว่านนี่นะ ได้ว่านนี่นะ
มือนี้ก็ได้
ได้อยู่ไส
ได้เต็ม
ฮะ
เต็มกระต่ายไง
ป้า เฮ้ย แม่นอลีมบ่ได้ตัวกูบ่
โบ
ไปเต้นกระต่ายใหญ่พู มันแกงแล้ว
ใช่แต่คนนี้
พายให้พาย หมดกัดดำ
หมดกันเนี่ยกูจูงออกมา
โอ้ พายให้พายพายสื่อนะ
ตะเบีย
โอ้ ถ้าบ่โทรหาเนาะแนวนั้นน่ะเนาะ
มันคาลาไปได้เก่งกระดาษนี่
กูสิบ่เอา กูสิบ่เอาเงินไปใส่หนีหัวมัน
บ่ นี่ มันคาลาไปได้เก่งกระดาษ
หายเห็ดหยัง
ไอ้
หายเห็ดหยังเดี๋ยวนี้นะ
ให้เยี่ยม
หืม หายเงียบ
เออ
นี่เฮ็ดกับผ้าดอกเดียวน่ะบ่
ไป
บ่มี ยังจุ่มๆบ่ยิ้ม แม่มึงเอาอยู่หัวหรืออยู่ซ้ายเดี๋ยวร้อยร้อยร้อย
อยู่ในวังตะแลงได้
วางดอกร้อย
นั่น
อือ
อยู่ในวังตะแลง
เฮ้ยชองเฮ้ย
เอาเบิ่ง อย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บเฮ้ย
ป้าป้า
เห็นอยู่ล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่อุ้ย ผู้ร้อยทำบักยิ้มผู้ร้อย
ยายอ่ะ
เอาเถอะเอาลูก
เอา
เบิ่งบักยิ้มเก็บนะ
ไม่เอา
เอาเอา
ไปดูหน่อย
เคลียร์บักยิ้ม นี่ร้อยอ่ะ
เอาเอาเองด้วย
เอาเอา
จักดอกยิ้ม โอ้
เช็ดระวังตัวแดงไม่ใช่ยัง
แมงบ่เก็บได้บังตาแดงบ่
อืม
มีสามดอกเฮ้ยมีแต่ดอกนี้ยัง
อ่ะไม่ละอันน้ำปะ
เอาอย่างได้
ยังใช่ไหม
ขาวๆด้วยนะ
อันนี้นะสองดอกนะ นี่ดอกนึง นานนานสองดอกนาน
เก็บเอาไก่
เบิ่งละ เบิ่งปงกันลูกให้เบิ่งดูดอกมันใหญ่ฉันได้ปงลง
กระตากันฮะเอาลงดีๆนะกลัวอันนั้นก็ได้
ตัวไหน เอ้ ย
เบิ่ง อ้ามอลี ปงปงกันลูก
ฮะ
นี่นะ เคลียร์ไปกับปุ๋ยรอดำ ร้อยเทดินพูนๆนะเคลียร์ไปลูกปุ๋ยโลด
เอามาให้แม่ในไก่เสียมน่ะ
หาเบิ่ง
ฮะ
อืมจะมาใส่สีหวนเสียม
ยำ ยำดูใจเจ๊
โอ้โหตัวนี้แห่งใหญ่เฮ้ย
จำ
นี่ใส่เฮ้ยนี่ใส่เพิ่ง เฮ้ยใส่
นี่
อ่าพี่น้อง
จำจำนี่ยำจำจำนี่เปล่า
เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกว่าไปไหน
เอาวะ
นี่นี่เบิ้ง นี่ เอ๊ะ มามาอย่าเพิ่งมือนะ
อะไร
อืม
โอ้ย
พี่น้อง
น้อง
ลูกปากไตหนาวมา
พี่น้อง
อีดำอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
มาไก่วะพี่น้อง
โอ้ยแก้วเหรอ
ให้ให้ป้าลุงบังก่อนลูก
นี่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 
ว้าย
แม่นี่
พี่น้องว้ายอุ้ยอุ้ย อุ้ยตกใจเด้ป้า มือกูไปถือมาเอ้ยดำแม่นเบิดเลยเจิงบ่เจ้ายิ้ม ขวดบังยิ้มขวดบัง
นี่นี่นี่
เอาตัวนั้นด้วย
นี่นี่นี่แม่นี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 ่
เอาตัวนั้นด้วยเจ็บ
อ่าพี่น้อง
โอ้ยให้ลูกกูเก็บน้ำด้วยแน่
ดินเพิงเก็บยิ้มเก็บมานี่
เอาเก็บน้ำด้วย
พี่ร้อยพี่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 แห่งร้ายพี่พี่
เก็บใส่กระตา อุ้ยได้แกงเหรอเฮ้ย พี่น้องเอ้ย
นี่นี่
บ่คิดว่าสิเจอพี่น้อง ในอันหัวหน้าเจดำพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ชาตีนอีร้อยนะฮะ อย่าไป หาบ่มันคักๆโอ้
นี่ดอกนี่มันอันนั้น
เขาเห็นบ่งกาบเอิ้นในหันนะ
อุ้ยซับถิ่มน้ำเอ้ยกูย่านเด้มือกูไปถือรูด
เอ้ยนี่
ฮะ จากดอกยิ้ม ฮะป่ากระเจิงล่ะพี่น้องเอ้ยเคลียร์เร็วเคลียร์ มันถมดินอยู่พี่น้องมันบ่ได้เห็นได
นี่ นี่นี่นี่
ยังดอกน้อยๆดู ดอกใหญ่อยู่ดำ
หาไก่ฮะ
นั่นได้น้ำบังงินะ
อ้า
นี่โอ้ยเทียมถึกเลยตัวนี้
ว อ้าว
อุ้ย
เอายิ้มมามา
หาหา
เบิ่งพี่น้อง
นี่นี่ดอกนี่นะเสียมนี่
อันยังดอกน้อยๆอยู่แม่นี่นี่แม่
โอ
นี่
แม่นี่
้ อืมใช่ลูกใช่ใช่ใช่
อย่าเท้าอย่าเท้า
มึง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 
โอ้ยให้ลูกกูเก็บหน่อยจู
มางอกดูใบไม้นะร้อย
เอาเอาเอา
อาหารมันเก็บซะ
เก็บอ่ะบักอันนี้นี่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 
ใช่
นี่นี่นี่ดำ ดำกลัวแม่นอะไรนี่
ใหญ่
นั่นแม่นอีลีมอยู่พื้นดินผู้
บักไก่ฮะบ่มี
ป้าบักใหญ่หนึ่ง
ดูไหนเหรอ
โอ้ยมาเอาไทยใส่กู
ไหน
ที่เตะปากซะเนาะ
เจ๊ทำไมเจ๊
ไปกับคนไทย
โอ้เอาไหนเหรอ
อืม
เดี๋ยวอัน
อะไรอะ
เอา
นี่นี่นี่ลูกนี่เอานี่นี่
เลย
นี่ลูกนี่เอา
กูว่าเขี่ยเบ่เลยแถวนี้นะ
นี่นี่นี่
สามลูกสามไก่ มันอยู่พื้นดินผุนนะดำ
นี่บ่เห็นดอกนี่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 
โอ้
นี่
น้องจุ่มเดียวนะ สี่หาดอกมีแต่ดอกนี้อ้าดเบิ่งแน่ เบิ่งซอยแน่พี่น้องเบิ่งซอยแน่อย่าพึ่งอย่าพึ่งยิ้ม อ้าดพี่น้องเลย
ฮะ
จุ่มเดียวเด้
ว่าดูใจจุ่ม
ไหนประดำซื้อด้วย
เก็บอะไรยิ้ม เก็บไปใส่กระตา
โอ้ยแม่เจ้าให้นมก็ได้
เก็บ
เขี่ยมันทั่วลูก
แม่เจ้าให้แม่เจ้าให้กิน
เก็บเบิ่ง
เอากินดู
เออ
เอาออกกัน
บักยิ้มกา
อ๋ออีละบะนี่
เจดำเอิดแล้วก็ขวามมาพี่น้องเอ้ย
เอายังออกลูก
ยิ้มลงมาเผากา
แตง
เออเขี่ยมันทั่วยิ้มเขี่ยมันทั่ว
เฮ้ยแม่เจ้าไปแสะเฮ้ยแม่เจ้าจะขุมันได้เฮ้ยแบบนี้ มันหากระคือพ่อขุมัน
ป้าไข่เอ้ยม่วนนะลี่ไข่
เขี่ยทูบได้นี่
ดูเขา
เนี่ยจุ่มนี่นะกลัวมีเบิดละแถวหานะ หาเบิ่งลูกหาเบิ่ง
อ้าวก็มันถือ
ทูบใหม่อีได้
หาเบิ่งมันทั่ว
มาหาไปกินบ้านมนี่นะ
กิน
โอ้เดี๋ยว
เหยียบเลยนี่อันบักย่างอยู่นี่เออเอาหน่อยแม่
ไปเอา เจ๊แก้ว
นี่มันบอกมีใส่มีพุ่งมันเลย
เอาโลด ยังอ่อนอยู่เฮ็ดพอนาง
เอ้ยสิไปกินยังมันดิ
ไปกินไหน
กินกะอับมัน
เอาใจ
คุณอาพี่น้อง
อย่าใส่ห้องมันมันบ่งามมันบ่เอา
เอาเอาตัวไหน
เออ
มึงพี่น้องเอ้ยพอแกงเลยเด้
เอาเอามา
เอามามันจะใส่ขู่มันอ่ะโอ้
อย่าเก็บออกเด้อสะเด้อเอาไว้ในกระตาเด้อ ตัวมันแตกนะเอาไว้ในกระตา
แม่เฒ่าก็บ่ฮู้เรื่อง
อย่าเก็บออก เบิ่งหาไปอีกก่อนพี่น้องเอ้ยม่วนไงง่องมื้อนี้ แม่นเบิดพะเลอเลยแถวนี้
เอาซะที่โง่มา
เบิ่งพี่น้องเอ้ยมองแม่บักดามเก็บเห็ดปวก เมื่อวานนี่เบิ่งพี่น้องปานหมูดูด
แม่มันนี่เนาะ
โอ้
เบิ้งยูนบักไก่ลงน้ำกันนะ
นะ
เอาผักเอาแหน่เนาะ
นะ
เจ้า
นะ นะ
<coughs> เดี๋ยวบักลาบ่ยิ้ม กลับเอาอยู่ฝั่งนั่นบ่
เบิ้งมันมีปัวน้ำในนี่
บ่ยิ้ม
ยูนมันลงน้ำ
เห็ดกันเนาะกูว่า
มึงดูดำเอ้ยหมุนเบิด
ขึ้นลงไปขึ้นมา
มันเก็บขาเก็บแหน่พี่น้องเอ้ยในเป็นแปลนนี่
ยินดูดูมาแล้ว
ในแคมนาเจดำ
แต่พ่อบ่าวฮีบจังว่า หมูดูดเลย กลัวกูสิย่าง
มันมา ดำ มันมาเก็บกับแม่มันนะฮะมาบ่
กลัวกูสิย่างมาเบิ่งเฮ็ดว่าซั่น
แม่อันนั้นในหมองหันกับแม่บ่หัน
ไป
หมูจะ
แม่บักดำเราได้ซองหมูสามหมูเลยพี่น้องเอ้ยให้ปวกนะมันหูหมองมัน มันออกเยือนมันไม่ได้ออกลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ได้
ออกตามหมู่คนนี่
ออกตามหมูพลออกเยือนไป
แม่ในโยนมันก็
มันออกลายโอ้ยพุ่นแหละ
โอ้ยมันสิมาน้ำลังไปย่างลูก
ย่ามมัน มันออกลายๆย่ามเดือนได้ดำ เฮ็ดปวกนะ เฮาดำนั่นแหละบ่
อืมโห
เก็บเห็ดมาถิ่มเห็ดบ้าน นี่จะดอกใหญ่ๆเห็ดกัน
ปลามาโพด
มันเอามาใส่กระแปงมันพี่น้องเอ้ยเก็บออกกระตา เก็บออกแต่กระตามันก็มาใส่ในนี่ เห็นนี่เลยเฮ้ย นี่ไก่เอ้ยมาเอาไหมครับ เก็บมาเบิ่งไอ้อ้อมมันเถาที่เคี้ยเบิ่ง
มีเกงเลยนะจ๊ะ นี่กำลังมีเกง
เอาว่า เปล่าเจ็บเป็ดดู
<laughs>
เอาเจ็บเป็ด
อืมเก็บเห็ด ดอกเดียวนะบอก <laughs> จีลังกาขายตะกี้นี่
เดี๋ยว
อ้าวพ่อได้ลายเลย
อยู่กลางไหหน้าพี่พี่น้องเก็บมาลูก
ให้เอาเยอะมามา มา
เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งแบบนี้
เอามา
มันอยู่พื้นดินแบบนี้เนี่ยมาเอาลูกไก่
เอาเอามา
โอ้ยหมากเสียมกูสิใส่ก่อนจะแม่นสาดมาเสาะคัก
นี่นี่นี่แม่สิเคลียร์อันนี้มาส้ม
นี่น่ะร้อย นี่
ให้เอาเลยเอาเอาลำเจียให้
อยู่กลางไหหน้าเจดำเลยพี่น้อง
เออมาห้ามมาห้องดำเคลียร์พี่
เบิ้งอย่าออกดูลูก ต้องเขี่ยจังเห็นพี่น้องไอ้ดินถมมัน
ให้เจีย
เออเอออย่าไปเห็นเหียอีกเด้อ
เออ
สองดอก กลางให้หน้าคักแน่ได้พี่น้องเอ้ย นี่แคมพายบนสอนละหัวมัน เกี่ยมึงดู
ว่านเขาไปสอนเรา
เห็ดน้ำหมากอืม มันเคยออก นะพี่น้องหมุนเบิดให้หน้าเจดำนะปั้นหมูดุด ก็มาเคลียร์ <laughs> เห็ดพอหนังมึงพี่น้องเห็นบ่ คือหมูดุดนี่ เก็บอะไรแม่ไปแกงใส่กับมันเห็ดพอน่ะ
มันเห็นเลยเขาเคลียร์แล้วมันถึง
มาไก่ไปเก็บใส่อันนั้นเบิดนะพี่น้อง ขึงกระแป้งมันหนึ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บม่วนขนาด ออกหม่องเดียวหันได้เห็ดนะก็ได้ ก็ปลายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันออกบนสมองคนก็บ่ได้ไปขู่มันเนาะ
อืมคนก็สิกินสบายสบายบ่ หาอยู่หัวหายไปหน้าก็ได้กิน แดดแห้งเลยเหรอ
บัด
เกือบเป็นลม
มัน
เอาใจจบน้ำใจจบ
เออ
กี่อยู่สิไปหาอยู่อัน
นี่ดีเดี๋ยวมันก็มันเหี่ยวเลย
คึมพังเบิง มือแรงหรือมือเอิญพี่น้องเอ้ย มันต้องผู้เสียวซ่านพาไปผมก็ใส่ลงป่าเลย
ด้วยจาน
บ่ยิ้มมึงเห็นยังกับหมาน่ะ
สิบักยิ้มเนี่ยก็อีอันนี้ละนี่
เอา
อีเฮานี่แหละ
ลอยมึงเห็นยังเกาะ
มาสร้างมันเลย
อยากเป็นไรนั่น
มันเป็นตาสร้าง
เวทโบกลัวเลยพี่น้องบ่ไหวล่ะอุ้ย แดดบดเลยเด้นี่
ไปเมื่อยิ้มเมื่อไป
ไปไปไปยิ้มไว้ขวบมือหานพอมึงเด้อ ทุกคนจะว่าบักยิ้มไปซะสู้จะไปหากันซะ <laughs> ไปไปขึ้นขึ้นความแดดบดนี่
ไปมั่วลูก